เป็นด้วย มานี่
เด็กเป็นกระเทยมาเป็น
มานี่โอ้โหคุณพระช่วย
โอ้ย
หุ่นอย่างนี้ล่ะคุณวันพลเอ้ย
โอ้ยเป็นไงจ๊ะ
อ้วกทั้งคืนละ
เฮ้ย ออกจะน่ารัก
หุ่นอย่างนี้นะเสื้อที่เธอใส่เกาะอกนะ
อ่ะฮะ
ไปที่ห้องเปิดแอร์เย็นๆ
โอ้ย
ที่นอนนุ่มๆ
โอ้ย
เสื้อที่เธอใส่อย่าใช้มือแกะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้ขี้ผายมึงอย่างนี้
โอ้เริ่มไป
เสื้อนี่อย่าใช้มือแกะ
เอาอะไรแกะ
ใช้ส้นตีนเกี่ยวออก กางเกงที่เธอใส่คุณพระช่วยโอ้โหนี่ขนมึงมาอย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอ้ โอ้ย
หุ่นอย่างนี้แล้วมึงเอ้ย
เป็นไงจ๊ะ
ค่อยๆถอด
ถอดทีละชิ้นนะ
ใช้ลิ้นตวัดจีสติงเธอออก
โอ้โห
ใช้ไวน์ปี97ลาดตั้งแต่ปลายเท้าถึงเส้นผม
โอ้โห โอ้
พอได้ที่แค่นั้นละคุณมาโพส
เป็นไงครับ
ตีแม่งด้วยขวดไวน์ไอ้เหี้ย
โอ้ ย
นี่เห็นแบบนี้นี่เต้นนี่ตุ้มซ่าตุ้มซ่า
โอ้
เต้นนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ดูโบลักสีดำนี่โบลักสีดำ
โอ้ โอ้โอ้โบลักสีดำเลย เอ้ยเอ้ยเอาเพลงดีๆก็ไป
อะไรเดี๋ยว
อะไรอะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะอีกทีเอาทีที่อีปอบ อีกทีอะไรนะ
เพลงอะไร
โอ้โห
เพลงอะไร
แม่งตุ๋ยตูดอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
เอามาโบลักสีดำโบลักสีดำมาโบลักสีดำ
อะไร
เดี๋ยว โบลักสีดำอะ ลิลเลิฟคัลเลอร์แบ็กมึงไม่รู้จักเหรอ
เบ็ดเล่นเฮ้ยผิดหรือเปล่าอาจารย์นักดนตรีดูสิ
นี่
ฮะ
ลิมเลิฟคัลเลอร์แบ็กรู้จักไหม
รู้จักไหม
อันนี้นี่เนี่ย
เออ
โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงดูกูเต้นเนี่ย เดี๋ยวเอาตั้งแต่ที่แรกเอาเลยล่ะดู
อันนี้แดนครูเทียมนะฮะนี่จากครูเทียมเลยฮะครูเทียมนะ โอ้โหโอ้โหระวังไข่นะหนูไข่
เอาแบบนี้ กูอยากเห็นตูด
เขาเป็นผู้หญิงเขาสวยออกจะทำทุเรศ
ผู้หญิงบ้านป้ามึงที่กูเห็นยืนเยี่ยวอยู่หลังเวที แม่งฟักออกมาใหญ่ของกูอีกปอบ
เฮ้ยมันคนละคน
แม่งอย่างนี้
มันคนละคนโอ้โหเขาเป็นผู้หญิง
บัตรประชาชน
โอ้เอาอ่านชื่อแล้วเอาละเดี๋ยวถามชื่อเล่นก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่
นายสันติชัย
โอ้
ลมกา
โอ้ ครับโอ้ยบัตรประชาชนผัว
อะไรนะ บัตรประชาชนผัวค่ะ
โอ้โห
ใครบอกเป็นประชาชนผัว
ใช่
ดูหน้ามันสิโอ้โหคนบ้าเลยชื่อนายศักดิ์ชัย
ไหน โอ้ยเขาคนเดียวกันคนเดียวกัน
มาสิเบิ้ม
โอ้ย
เดี๋ยว เบิ้มยืนตรงๆ
โอ้
ตกขาให้ชิด
ขาใครชิดหนู
เอาอีเหี้ยตดใส่กูอีก
ไม่ได้ ไม่ได้ตดไม่ได้ตด
นี่กูทำโอ้โห
โอ้โห
มึงแดกปลาโอมาบอกว่าเนี่ย แม่งเหม็นชิบหาย ขาที่ชิดขาที่ชิด อ้าวดนตรีมา
โอเคครับ
เดี๋ยวตูดมึงให้ขมิบนิดนึงดิตูด
จัดให้น้องเลยจัดให้น้องเลยจัดให้น้องน้องจะเกิด
มึงก็ อีเสื้อแดงมานี่เสื้อแดงเสื้อแดงมานี่เสื้อแดงมานี่
คนไหน ไอ้
มานี่มานี่เสื้อแดงมานี่นี่
ป้าเชิญ
มานี่
คุณป้า
มานี่ เร็วเสื้อแดงนี่มานี่
ขึ้นครับ
โอ้โหขาก็เกงก็สุ่มไก่วะเนี่ย
โอ้โห
มานี่ชิบหายคนบ้าเลยขาเกงแม่งยังก็สุ่มไก่
เขาเกิดสมัยไหน
อ่ะแป๊บหนึ่งพยายามมึงแตบไข่ให้มันรอดนี่ มึง
ผู้หญิงเลยพี่
ผู้หญิงบ้าอะไรหัวมันจะนี่มึงดู
จะไปจับดิโดนหัวมัน
แม่งบรรลุปูกันนะนี่ดู อ่ะอีกรอบอีกรอบขาชิดนี่ขาชิดนี่ตัวตีมาดูดิเดี๋ยวดู เดี๋ยว ตูดมึงไม่ขมิบอย่างนี้เลยว่ะ มันขยับนี่อะไรนะ
เขามีไม่ได้
มันขมิบไม่ได้หรอกดูดิ หัน หันมา เดี๋ยวกูถามจริงนี่ขากางเกงหรือสุ่มไก่วะเนี่ย
แนวเขา
ให้เห็นเนี่ยเห็นนิดนึงฟัง
มันเป็นแนวเขา
ขาที่ชิด ขาที่ชิดไว้ โอ้โหอีนี่กินโอ้ ชิบหายมึงแดกหมาเน่ามาเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันพึ่งขนาดนี้ ขาที่ชิดแล้ว ชื่ออะไรเราอะ
ชื่อแอมค่ะ
มีผัวยัง
ยัง
ชอบผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ทำไมจึงชอบผู้ชาย
ก็เดาดี
กระเด้าดิ ผู้หญิงมันไม่เด้าไงวะน่ะ
ตอบง่าย โอ้โห ดีใจมา มา อะไรนะ
อาย
อาย
อายน้องเขาเต้นไม่เป็นพี่เขาอาย
ฮะ เต้นไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เต้นไม่ได้
พี่ว่าแหละช่วยพี่หน่อย
อันนี้เดียวนิดเดียว
อันนี้เดียวอันนี้เดียวอ่ะตัวตีมาตัวตี
อาจจะเต้นได้ จริงๆน้องก็อายเต้นไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว นี่มันอายตรงไหนวะเนี่ย
อีนี่แม่งขมิบดีกว่าอีน่ะเฮ้ย เมื่อกี้อะไรกันเนี่ยโหกูชอบมึงขมิบเมื่อกี้เนี่ยอีกรอบไหมอีกรอบไหมอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบเลย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ดูไอ้เดี๋ยวมึงทำอะไร
กลับบ้านได้ไหม
ดึงก็ดึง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  บ้านอยู่ไหนลูก หนูมาใครลูก
มากับพ่อ
มีผัวยัง
ยัง
ไม่พ่อมึงมีผัวยัง
ก็ถามพ่อเขามีเมียหรือเปล่า
คนไหนอ๋อตาคนใส่หมวกอุ้ยตาคนใส่หมวกนี่พ่อเหรอตาคนนี้กูเจอประจำชอบชักว่าวอยู่สี่แยกไฟแดง
ยังไงอ่ะ
ไอ้บ้ากูจำได้ตาคนเนี้ย มาขมิบให้พี่ดูหน่อยเม็บเม็บเม็บอ่ะตัวตีมา เดี๋ยว มานี่ มานี่ เฮ้ยเสื้อเหลืองมานี่เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง อีกรอบอีกรอบเอากระเป๋ามา กระเป๋ามา
มี
กูว่ากูโดนมาเตะวันเนี้ยเต้นแข่งอีเสื้อแดงหน่อยเต้นแข่งกับอีเสื้อแดงเอาเสื้อเหลืองเต้นก่อนเสื้อเหลืองเต้นก่อน
ตัวประกันด้วย
มึงใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรวะ
หอมหอม
กลิ่นเหมือนไข่ปิ้งเลย กูจะเป็นลมเอาตัวตีมา
อีเสื้อแดงไปแล้ว
เสื้อแดงมาดิเสื้อแดงมาเนี่ยเสื้อแดงมา ดู
ช่วงนี้นปชพันธมิตรแข่งกันเสื้อแดงกับเสื้อเหลือง
ยืนอยู่เนี่ย เอ้ยมึงเอากระโปรงไปไหนวะให้กระโปรง อ้วกเอาเกงไหมอ้วกกางเกง ดูดิ เฮ้เออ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 เฮ้ยไข่มึงอะไข่
ไม่มีเฮ้ย
เก็บ เฮ้ เออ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  เออเฮ้ย เฮ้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 ตุ๊ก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  ใช้ได้ พี่วันพลโชว์หน่อย
เอ้า
พี่ดูคนนี้นี่ไปสอนเต้นซังกำนังสตาร์นี่
เฮ้ยนี่คนสอนเต้นเหรอ
เป็นครูสอนเต้นมาที่ประเทศเกาหลี ตกทั้งคืนเลยช่วงนี้ มาดูนี่คนนี้ ไปสอนเต้นกำลังสตาร์นี่ของซังมาแล้ว ทางไหนกันแน่ พี่เต้นอะไรของพี่อ่ะ
ชัว
ถ้าท่าน จะให้ผมเต้นยังไงครับสุดยอดเลยครับ
พี่ทำไมพี่ต้องกระเด้าดึบๆโจมึงโชว์ดิโจมึงโชว์ดิแหมมึงนั่งแดกเบียร์ในห้องรับแขกเลยไอ้ชิบหายมึงนี่ไม่ทำงานทำการดูโจ้เขาเต้นดิโจ้มา โจ้
โอ้โห
ตีแม่งให้ตายเลยสัตว์ มึงเต้นอะไรของมึงเนี่ย
กำลังสไตล์ โอ้เป็นไง
เป็นอะไร
ค่าตัวขึ้นบ้างไหม
เดี๋ยว ตีเป็น ยังนี่มีวูบแล้ว
ไม่ว่า
ดังไหมเพราะมึงตีมึงเต้นไม่เป็นเหรอ
แล้วหนังหน้าอย่างนี้เต้นเป็นหรือเปล่า
โอ้ยเรื่องการเต้นพี่
เป็นไงฮะ
ไอ้ผมนี่ดู
อาถือ
ลองดูลองดู
การเต้นดู
ให้ถูกใจนะ เป็นวันแก้แค้นของผม
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ไม่เต้นได้ป่ะ
ต้องเต้นต้องเต้นแล้วแหละต้องเต้นแล้ว
ไม่เต้นได้ป่ะ
ต้องเต้นแล้วนี่ต้องเต้นแล้วต้องเต้นแล้ว
ค่าตัวนี้ให้พ้นหมดเลย
ไม่เอาไม่เอา ต้องเต้น
พ้น งอนให้พ้นหมดเลย
ต้องเต้นต้องเต้นเอ้าดนตรีมา ไม่ต้องมองดิเต้นเต้นมองคนข้างหน้านู่น มันมีเสียวว่าเขาตีเป็นหรือเปล่า มานี่มานี่ เออตรงนี้
เฮ้
ตู้หน่อยตู้หน่อย
ขอบคุณมากครับ ค่ะ บัตรประชาชนเฮ้ยบัตรประชาชน
เดี๋ยวนี่เปิดกระเป๋าไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ปุ๊บอ่ะ
บัตรประชาชนศักดิ์ชัยหาไม่เจอ
เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว ผมยังค่อยเต้นไงเดี๋ยว